เลยใช่ไหมเนี่ยเห็นไหมนี่เห็นไหมนี่เห็นเห็นไหมความแข็งแรงนะครับ นี่ฮะแล้วดูข้างล่างจะถึง
ถอยเครื่องใหม่ให้เลย
โอ้โหเครื่องใหม่ด้วยนะครับนี่ แซด ที หนึ่งร้อยห้าสิบห้าพัทเท่าไหร่ครับในเครื่องตัวนี้
เห็นก็บอกว่าเท่าไหร่นะห้าห้าหมื่นห้าหมื่นห้าแกซื้อครับ
ห้าหมื่นแปด ห้าหมื่นห้าหลักการจุดวัตถุประสงค์ของการคว่ำโครงก็คือ อยากจะให้ได้พื้นแบบนี้เนาะ
ครับ
อยากได้พื้นแบบนี้นะผมก็เลยว่ามันซ่อมซ่อมแซมง่ายนะแบบนี้นะ
ครับซ่อมแซมง่ายครับ สามารถถอดเอา
มันเป็นลูกหมากนี่มีมีขายทั่วไปเนาะ
ลูกหมากเข้าไปร้านอะไหล่รถยนต์ครับ
ความภูมิใจของช่าง
เอาถอด
อ๋อ
เหล็ก
ภูมิใจภูมิใจตรงไหนภูมิใจตรงนี้เหล็กหนาใช่ไหม
ตัวเหล็กหนา
ครับทุกท่านครับพบกันอีกแล้วนะครับ กับพรรธน์พลคนรากหญ้ายูทูบเบอร์สายลุยครับวันนี้พรรธน์พลคนรากหญ้ายืนอยู่ที่ อู่ช่างปู่เมืองลองจังหวัดแพร่ครับอยู่หน้าธนาคารออมสินสาขาอำเภอลองจังหวัดแพร่คลิปนี้พรรธน์พลจะพาทุกคนมา เยี่ยมชมมาอัปเดตรถไถดัดแปลงของช่างปู่เมืองลอง วันนี้จะเป็นอย่างไรความคืบหน้าเป็นเช่นไร แล้วก็มีอะไรที่น่าสนใจบ้าง เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไป เยี่ยมชมช่างปู่ในอู่นะครับทุกคนแต่ก่อนที่จะไปชมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้กับพรรธน์พลคนรากหญ้าด้วยนะครับ ไปครับทุกคน เดี๋ยวผมจะพามาเยี่ยมชมช่างปู่เมืองลอง สวัสดีครับช่างครับ
ครับ
สวัสดีครับ โอ้ไม่ได้เจอกันนานเหมือนเดิมนะครับ วันนี้จะมา เยี่ยมชมอู่ช่างปู่นะฮะก่อนที่จะเดินทางขึ้นเหนือ วันนี้ช่างปู่มี รถอยู่ในคิวกี่คันครับ
สามคันครับ
สามคันที่ส่งให้ลูกค้าใช่ไหม
ที่ ที่ที่ตอนนี้อยู่ในมือสามคัน อ่าเสร็จเสร็จไปแล้วเนาะที่ยังยังกำลังจะทำอยู่อีกสองคันครับ
ไอ้คันนี้เป็นของของที่ไหนฮะล่ะลูกค้าที่ไหน
สยาม
ลูกค้าที่ไหนฮะ
ลูกค้าที่อ่าเชียงรายครับ
อ๋อเชียงรายเลยนะ
ครับเชียงราย
อ๋อมาจากเชียงราย
เชียงรายใจถึง <laughs> ถอยเครื่องใหม่ให้เลย
เชียงรายใจถึงอะ โอ้โหเครื่องใหม่ด้วยนะครับนี่ แซด ที หนึ่งร้อยห้าสิบห้าพัทเท่าไหร่ครับในเครื่องตัวนี้
เห็นก็บอกว่าเท่าไหร่นะห้าห้าหมื่นห้าหมื่นห้าแกซื้อครับ
ห้าหมื่นแปด ห้าหมื่นห้าได้สตาร์ทสตาร์ทกุญแจด้วยนะ
ครับ
โอ้โหสุดยอดจริงๆมีสตาร์ทกุญแจด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปชมรายละเอียดกันฮะเดี๋ยวให้ช่างปู่แล้วก็ได้ข่าวว่ามันจะมีรถพิเศษอีกอยู่คันหนึ่ง รถพิเศษเดี๋ยวจะพิเศษยังไงเดี๋ยวจะให้ช่างปู่พาไปชมกันนะทุกคน ทำไมอากาศมันขมุกขมัวหรือว่าผมใส่แว่นดำไปอ๋อใส่แว่นดำไป <laughs> เดี๋ยวถอดแว่นก่อน <laughs> โอเคไป เอาคันคันนี้ก่อนเลยก็แล้วกันคันนี้ของเชียงรายนะโอ้แต่ดูสวดทรงนี้ มันสูงดีอะ สูงดีนะครับเนาะ
คือปกติเราทำถ้าต่อต่อคัสซีให้มันต่ำลงว่าแต่นี้เรามีความคิดว่าเออถ้าเกิดเราต่อมันก็จะแบบมันจะไม่ค่อยแข็งแรง
อ๋อ
ก็เลยลองลองทำตรงดูครับคันนี้ ใส่คัสซีที่หนึ่ง
อันนี้ความความโค้งเหมือนเดิมเนาะ
ครับ
อันนี้ เอฟ ซี ดี หรือเปล่า
ไม่ใช่ เอฟ ซีดี
ไม่ไม่ใช่ เอฟ ซี ดี เนาะ
ครับ
ธรรมดา
เป็นตัวตัวหนังสือตัวนูน
อันนี้ล้อล้อยางนี้เป็นยังไงฮะยางเก่าหรือยางใหม่หรือ
ยังยังเก่าอยู่ครับเดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วก็ต้องเปลี่ยนใหม่
อ๋อก็คือต้องเปลี่ยนยางใหม่ให้ลูกค้า
ครับ
โอ้โหแม่ลูกค้าใจถึงจริงๆเลยฮะ แซด ที เลยเล่น แซด ที เลยนะครับ ของใหม่ฮะห้าหมื่นห้าพัน ดู โครงรูปทรงของช่างปู่นะครับ รูปร่าง คูโบต้าสยามตัวนี้ใช้ แบบคว่ำ คว่ำโครงนะคล้ายๆกับช่างอื่นทั่วไปนะ หลักการจุดวัตถุประสงค์ของการคว่ำโครงก็คือ อยากจะให้ได้พื้นแบบนี้เนาะ
ครับ
อยากได้พื้นแบบนี้
ได้พื้นเรียบ
อันนี้ยังไม่ได้ปูพื้นนะครับทุกคนโอ้โหทรงสวยคันนี้ทรงสวย
พื้นเรียบ
นี่ นี่โอ้โหดูเทคนิคครับอันนี้อันนี้เบรกคลัตช์
คลัตช์ครับ
คลัตช์อันนี้คลัตช์ใช่ไหมฮะ
คลัตช์ครับ
อันนี้นี่เบรกใช่ไหม
เบรกครับ
อ่ามันอ๋อเบรกแยกกันเลย
ครับรถช่างปู่จะแยกเบรกแยกคลัตช์
อ๋อนี่อันนี้ทำสไตล์เดียวกับรถปิกอัพเลยเหมือนรถยนต์นะครับ
ใช่ครับครับครับเหมือนรถยนต์ครับ
เหยียบคลัตช์ตัวนี้เหยียบคลัตช์นะอันนี้เหยียบเบรกอันนั้นคันเร่งอะคันเร่งก็เป็นคันเร่งรถรถรถปิกอัพด้วยโอ้ไม่ธรรมดาสวย
<laughs> พอมันมีอะไรในร้านอยู่ก็หยิบใส่ไปเรื่อยครับ
อ๋อ
<laughs> แต่ก็
นี่นี่สไตล์ของช่างปู่เนี่ยใช้แบบอันนี้ไม่เหมือนกับคันนั้นใช่เปล่าช่างปู่
เหมือนกันครับเหมือนกันครับจะเป็นลูกหมาก
เหมือนกันใช่ไหม ใช้ใช้ลูกหมากอะเนาะ
ครับเป็นลูกหมากเหมือนกันครับ
ใช้ลูกหมากแล้วก็ใช้เหล็กซี เนี่ยเหล็กซีรางนะครับทุกคนเห็นไหมนี่นี่ผมให้ดูภายในภายในเนี่ย เวลาเสียนะผมก็เรียกว่ามันซ่อมซ่อมแซมง่ายนะแบบนี้นะ
ครับซ่อมแซมง่ายครับสามารถถอดเอา
เป็นลูกหมากนี่มีมีขายทั่วไปเนาะ
ลูกหมากเข้าไปร้านอะไหล่รถยนต์ครับทั่วไป
เอาถอดลูกหมากนี่ถ้ามันเสียถ้าลูกหมากมันหลวมถอดลูกหมากแล้วก็เอาไปเทียบที่ร้านอะไหล่ซื้อมาเปลี่ยนเองได้เลย
ครับ ครับ ใช่ ได้เลย ได้เลยครับ
ไม่ต้องจ้างช่างเลยก็ได้เนาะ
ครับครับ
อ๋อแล้วลูกปืนตัวเนี้ย
ลูกปืนนี้เป็นข้อของรถยนต์ทั่วไปครับ
รถยนต์ก็เปลี่ยนได้เหมือนกัน
ครับ เป็นของรถยนต์ทั่วไป
ตอนนี้ก็คันนี้น่าจะได้อยู่ที่ประมาณแปดสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเนาะ มาดูทางด้านหลังกันครับ
ที่จะนำเสนอครับ <laughs> ความภูมิใจของช่างเหล็ก
อ๋อ ภูมิใจภูมิใจตรงไหนภูมิใจตรงนี้เหล็กหนาใช่ไหม
ตอนนี้ ตัวเหล็กหนา
<laughs> แปลเหล็กมาจากไหนครับเหล็กตัวนี้
อันนี้มันอ่าที่ว่าไถ หางไถหัวหมูครับ
อ๋อผ่านหลังผ่านหลังหัวหมู
ใช่ ใช่เราก็ตัดแบ่งครึ่งได้สองอันพอดี
อ๋อ นี่แหละผมชอบอย่างนี้แหละมันหนาดีครับ
ครับ
ความคงทนหัวใจของรถไถก็คืออยู่ตรงนี้เลยแหละ
ใช่เพราะว่า
ยกขึ้นยกลง
พอเราไปทำงานจริงๆแล้วมันทำงานหนักเนาะเห็นว่าตัวเล็กๆแต่คนคนก็เอาไปทำงานใหญ่เหมือนกับรถใหญ่เขาอะแต่มันก็ต้องทำงานหนักเกินกว่ารถใหญ่
อืม ครับ โอ้นี่เหล็กนี่ก็หนาเนี่ยขึ้นคนขึ้นนั่งได้เลยนะครับเนี่ย ไปดูความหนาเดี๋ยวเดี๋ยวช่างปู่จะขึ้นไปยืนให้ดูคือดูนั่นนะว่ามันแข็งแรงขนาดไหนนะเนี่ยนะนะยกไม่ได้ช่างปู่ยกปุ๊บขึ้นเลยใช่ไหมเนี่ยเห็นไหมนี่เห็นไหมนี่เห็นเห็นไหมความแข็งแรงนะครับ นี่ฮะแล้วดูข้างล่างไม่ให้ดูข้างล่างไม่มีตัวค้ำนะครับเห็นไหมข้างล่างไม่มีตัวค้ำนะ
ครับ
ที่ว่ายืนได้เพราะอะไรใช่ไหมรู้ไหมฮะหนึ่งเหล็กหนานะครับนี่เหล็กหนา สองก็มีตัวนี้มาช่วยพยุง
ครับ
นะจะดูสวย
แต่ถอดได้ทุกชิ้นครับ
โอ้ แต่ถอดได้ทุกชิ้นใช่ไหม
ครับถอดได้
ถอดประกอบได้ดูเหล็กนี่เป็นเหล็กสี่รางสี่รางหน้าสามเลยนะครับทุกคนแข็งแรงฮะ รถของช่างปูนี่ผมบอกเลยว่าแข็งแรงมาตรฐาน นี่อันนี้เป็นคันเร่งนะนี่คันเร่ง นี่ดึงจากคันเร่งมานี้แล้วก็ตัวนี้น่าจะเป็นตัวล็อกคันเร่ง ตัวล็อกคันเร่งนะครับ
ในนี้ระบบเลี้ยวเลี้ยวของ
อ๋อนี่ตัวช่วยเลี้ยว
ครับ
ตัวช่วยเลี้ยวซ้ายช่วยเลี้ยวขวาเกียร์เกียร์อยู่ตรงกลางฮะ อ๋อนี่ครับเป็นไง คันนี้ลูกค้าที่เชียงรายใช่ไหม
ครับ
อำเภออะไรฮะจำได้ไหม
จำไม่ได้ครับ
คันนี้ครับทำที่เท่าไหร่ฮะ
จำไม่ได้แล้วไม่รู้คันอะไร
จำไม่ได้
แต่ถ้าพูดถึงโครงตัวเนี้ย
โครงนี้เป็นโครงของลูกค้าหรือว่าโครงของเราอะ
โครงของลูกค้าครับแต่ถ้าเป็นโครงสยามนี่คันนี้เป็นคันที่สาม
อ๋อลูกค้าโครง อ๋อ
ที่ผมทำโครงสยามเนาะ ตอนนี้ จะไม่เหมือนตัวแรกๆก็ตัวแรกๆเราก็เป็นเป็นการค้นหาอยู่ตอนนี้พอเราทำตัวที่สามขึ้นมาแล้วจะไม่มีระบบสายสลิงเลยครับ
อ๋อครับ
แม้แต่ตัวไอตัวช่วยช่วยเลี้ยวนี่จะไม่มีสลิงช่วยครับ
นี่คือสไตล์ของช่างปูเลยนะครับ อันนี้ก็ถอดได้ใช่ไหมช่างปูถอดน็อตเวลาเราจะยกเครื่องออก
ได้ครับถอดถอดได้ ถอดได้หมด
ถอดได้ทั้งหมด
ครับ ตัวนี้เราก็ใช้สายพานตัวเดียวเลยครับ
อ๋ออ๋อ
นี่เลย
เจ๋วเลยไอ้ไอ้นี่ไดชาร์จใช่ไหม
เหมือนรถยนต์เลย ครับไดชาร์จครับ
ไดชาร์จอ๋อ
มันต้องมีไดชาร์จช่วยไหมฮะมันมันชาร์จไฟไม่ไม่เข้าหม้อ
อ๋อ เพราะว่าเราอย่างน้อยเราไม่ต้องไปเพิ่มตัวมูเล่เนาะ
ใช่ครับ
อ๋อไอเดียดีมากเลยผมกำลังเห็นคันแรกนะครับทุกคนบางคันนั้นมีนะแต่ว่าจะต่อสายพานต่างหาก
ครับ
นะจะต่อโมเล่หรือไปสายพานต่างหากแต่ทีนี้มันจะมีผลอะไรไหม
อ่า ไม่มีผลครับถ้าถ้ามีผลดีก็คงว่ามันมันใช้แต่พานเส้นเดียวแล้วเราเวลาเราตั้งเราตึงก็ตั้งที่ตัวเดียวครับ
ไม่มีผล อ๋อ อ๋อ ตั้งตั้งตั้งไอ้ตัวนี้เป็นตัวตั้งไปในตัวเลย
ครับ ตัวนี้เราเจาะยึดตายเลยไม่ต้องขยับตัวนี้ครับ
อ๋อครับครับ โอ้โห
ตั้งสายพานที่ตัว
ไอเดียดีมากเลยฮะ ลูกเตะลูกเตะก็มีแค่ตัวเดียวนะแล้วก็ตัวนี้เป็นลูกกิ้งเฉยๆ อ๋อไอ้ไอ้ตัวนี้มันไม่มีลูกเตะเนาะเพราะว่ามันเป็นไอ้คลัสมันเป็นคลัสเนาะ
ไม่มีลูกเตะ ครับตัวนี้เป็นเป็นเอาไว้จัดสายพานเฉยๆครับเพราะว่า
อ่า เอาไว้ไอ้ตัวตั้งสายพานเฉย
ครับตัวตั้งไม่ให้มันสายพานมันชนกับคานที่เราสร้างขึ้น
ตัว ตัวตัวตั้งตัวนี้หรือเปล่าช่าง
ตั้งสายพานตึงคือตัวนี้ครับ
อ่าตึงสายพานตัวนี้ตัวนี้ตัวตาย
ครับ ครับ
ตัวนี้ตัวตาย
อ่าถ้าเกิดสายพานมันหย่อนเราก็ไม่ต้องไปขยับที่เครื่องครับขยับน็อตตัวเดียวกดลงก็ขันแน่น
อ๋อขยับตัวนี้ คลายคลายน็อตตัวนี้แล้วก็กดลงไป
ครับ
อ๋อครับ โอ้ไอเดียแต่ละคันมันจะไม่เหมือนกันนะครับเพราะว่าไอเดียมันจะเกิดขึ้นตลอดเนาะ
ครับ
ไอเดียมันจะเกิดขึ้นตลอดในการทำรถไถดัดแปลง
ใช่ครับ
ไม่ใช่ว่าเราได้มาตรฐานตรงนั้นเราทำตรงนั้นบางทีเราทำไปเราเราคิดว่าดีแต่ว่าในความเป็นจริงมันอาจจะไม่ดีก็ได้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำไป
ใช่ ใช่ครับ ครับ
ปรับปรุงไปเรื่อยๆนะ โอ้โหถือว่าไอเดียมากเลยเนี่ยถ้าทุกคนถ้าถ้าท่านใดที่อยู่ทางโซนภาคเหนือหรือโซนอีสานก็ได้นะถ้าชมคลิปนี้ ติด อกติดใจในฝีมือของช่างปู่เมืองรองจังหวัดแพร่นะจะอยู่ภาคอีสาน ก็ส่งได้นะแต่ท่านแต่ผู้ชมจะต้องออกค่าขนส่งเองนะลูกค้าต้องออกค่าขนส่งเองราคานี้ก็คือช่างปู่เขาจะทำไว้สำหรับที่ลูกค้ามามารับที่ที่ร้านนะครับถ้ายังไงก็ติดต่อสอบถามได้ตามหมายเลขโทรศัพท์ที่อยู่ด้านล่างหน้าจออยู่ในขณะนี้เลยนะครับทุกคนครับ นี้ยังไม่เสร็จยังดูสวยงามขนาดนี้ ถ้าเสร็จจะสวยงามมากขนาดไหน รอติดตามชมกับคันนี้กับคลิปพรรธน์พลคนรากหญ้านะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้กับพรรธน์พลคนรากหญ้า ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ผม พรรธน์พลคนรากหญ้าและช่างปู่เมืองลองต้องจากลาทุกคนไปด้วยเวลาเพียงแค่นี้สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ